พลังของชาโดนั้นมันมีมหาศาลต่อสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลก พวกนักวิทยาศาสตร์มองว่าพลังนี้จะนำโลกเข้าสู่ยุคใหม่ แต่ว่าพลังของชาโดนั้นมันอันตรายเกินไปทำให้เกิดอุบัติเหตุ ส่งผลให้ห้องแลบถูกทำลาย มีคนเสียชีวิตในเหตุการณ์ในครั้งนี้หัวหน้าโครงการถูกลงโทษ และต้องติดคุกในเมื่อโครงการถูกยกเลิก ชาโดเลยกลายเป็นปัญหาไม่มีใครรู้ว่าจะจัดการเขายังไง เขาอันตรายเกินไปที่จะปล่อยออกมา และมีคุณค่าเกินไปที่จะทำลาย วอเทอร์เลยสั่งให้แช่แข็งเขาเอาไว้ อย่างไม่มีกำหนดแต่มีไม่กี่คนบนโลกใบนี้ที่รู้ว่าชาโดนั้นมีตัวตนอยู่ นั่นก็แสดงว่าจะต้องมีคนปล่อยชาโดออกมา ทันใดนั้นไฟในร้านก็ได้ดับแต่ว่านั่นมันเป็นการเซอร์ไพรส์แขกเพราะว่าบนเวทีนั้นมีการแสดง แต่ว่าสักพักโดรนไข่ของดรโรบอทนิกก็ได้ลอยลงมา พร้อมทั้งโจมตีพวกโซนิกแต่พวกเขาก็ไหวตัวทัน ในระหว่างที่พวกของโซนิกกำลังเสียเปรียบชายลึกลับก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์เข้ามา พร้อมกับยิงเครื่องช็อตใส่โดรนพวกนั้น ก่อนที่เขาจะขับมอเตอร์ไซค์ออกไปโซนิกก็รีบเข้ามาถามผู้การว่าเขาโอเคหรือเปล่า ผู้การก็ได้มอบกุญแจให้โซนิกเก็บเอาไว้ มันเป็นกุญแจของอาวุธที่ทรงพลังที่สุดที่หน่วยกันเคยสร้างมา มีแค่โซนิกเท่านั้นที่ผู้การไว้ใจให้ปกป้องมัน ก่อนที่ผู้การจะสลบไปสักพักอาหารของหน่วยกันก็ได้มาถึงผอร็อกเวลก็รีบเข้ามาค้นหากุญแจทำให้เธอรู้ว่าตอนนี้มันหายไป และคนที่เอาไปก็น่าจะเป็นพวกของโซนิกเพราะเธอเจอรูปถ่ายของพวกเขาพอดี พวกของโซนิกใส่หน้ากากวิ่งออกมา เธอก็สงสัยนะครับว่าทำไมพวกเขาต้องหนี เพราะว่าเราเป็นพวกเดียวกัน โซนิกก็เลยบอกว่าตอนนี้พวกเราไว้ใจใครไม่ได้ทั้งนั้น จนกว่าจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม ก่อนที่ทั้งสามจะตามชายปริศนาคนนั้น จนมาถึงท่าเรือ และพอถอดหมวกออกเขาคนนั้นก็คือเอเจนต์สโตนลูกน้องของดรโรบอตนิกแต่เขามาครั้งนี้ไม่ได้มาสู้ด้วยแต่จะมาเพื่อบอกว่าดรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องนี้ และเพื่อพิสูจน์ว่าเขาพูดความจริง สโตนเลยพาทั้งสามขึ้นมาที่ยานปู เพื่อมาดูสภาพของดรโรบอตนิกที่ตอนนี้ปล่อยเนื้อปล่อยตัว และติดละครอย่างหนักและทันทีที่หันมาเจอดรก็